ยอดงามๆเลย เก็บเอาเลย อ่อนๆอัวๆนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มน้อยสารคามนะครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมา เก็บผักหวานนะครับผม นี่มื้อนี้ก็เก็บอยู่เทิงเขา หัวแต่มาฮอดว่าหั่น เบิ่งพี่น้อง อันนี้หนุ่มน้อยสารคามก็ กำลังสิขึ้นเขา อันนี้สิเป็น ทางขึ้นเขาเด้อพี่น้อง อันนี้ต้นผักหวานเด้อก็กำลังปรุงพอดีเลยยอดไอ้สวยดีขนาดเบิ่งคุณนะอู้ยอดงามเป็นแต่แกงใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดเฟียงแซ่บเบิ่ง อันนี้ก็กำลังแตกขึ้นมา อู้ต้นหนึ่งงามๆเลยพี่น้องเห็นบ่ นี่แม่นหมดเด้อ ข้างล่างก็แม่นข้างเทิงก็แม่น บัดนี้หนุ่มน้อยสารคามสิ เก็บให้พี่น้องได้เบิ่งเลย นี่เห็นบ่ เอาเก็บเอาเลยนะครับเบิ่งพี่น้อง ยอด อ่อนๆอัวๆเลย เห็นบ่ แกงใส่ไข่มดแดงใส่เห็ด เฟียงแซ่บๆเลยนะครับ นี่ เห็นบ่เขาก็เรียกเอาดังอ่อนๆเลยพี่น้อง อันที่ว่ามันเป็นตัวเดี๋ยวมันกับปรุงขึ้นมาอีก เห็นบ่คุณ อ่อนๆเลยนี่ งามๆเลย เอา ตัวนี้เอาออก ไปไง ได้ยอดงามๆเลย เก็บเอาเลย อ่อนๆอัวๆนี่ กินดิบก็ได้เด้พี่น้องเนี่ย <laughs> กินดิบไปได้ผม ผมเคยซีมึงอยู่ หวานอยู่ เคย เมียนก็ยังเขาเขาเขากินดิบผม มื่อนั้นผมซีมึงอยู่ได้ผักหวานน่ะกินดิบกินได้กัน เมียนพี่น้องเห็นบ่บ่คิว ค่อยๆลีเอาเลย ยอดกำลังพอดีงามๆนี่เบิ่ง กำลังปรุง ก็มีห้อยคนมาเก็บเอาก็ มีหลายแล้วนะครับพี่น้อง เบิ่ง นี่ กำลังพอดี อือหือเขากะลีเอายังสีเด้อ นี่ เบิ่งพี่น้องดอกมัน ดอกมันเขาก็สามารถเอามาแกงกินได้เด้อครับพี่น้องหวานด้วยกันเบิ่ง โอ้โหเบิ่งเบิ่งเบิ่งพูดนะ ป๊อด แม่นดอกผักหวานหรือแม่นดอกอย่างพี่น้อง พูดนะแม่นหมดเด้เนี่ยพุ่น ทางเทิงกับแม่นพูดนะเห็นบ่เขียวๆพูดนะ แม่นหมดมีแต่อันเดียวเลย ดอกผักหวานคักๆอันนี้ก็แม่นอีกพี่น้องเบิ่งพุ่นเห็นบ่ มันโกงมานี่แม่นดอกผักหวานคักนี่ข้างล่างก็แม่นโอ้ หลายคักแน่แท้ดอกผักหวานนะ เอาไปแกง แซ่บคือกันนี่พี่น้องนี่ดอกมันนี่ นี่ อื้อหือเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปุ่มเลย โอ้โห เบิ่ง ใบบ่ได้ก็ ยอดบ่ได้ก็ เอาดอกพี่น้อง
ยอดเขาเก็บก่อนละ
เบิ่งพูดนะ หวาน โอ้ คุณเบิ่ง
เอาวะ
คุณนะ เออ เอา อุ่น อุ่น
ลองมึงดิ
อุ่นเบิ่งพี่น้องเห็นบ่เขียวปื้อๆกินได้
กินได้ได้นี่
หอมเลย แม่นหมดเลยนี่เห็นบ่ แม่นหมดนี่ นี่ก็แม่น นี่ นี่ก็แม่น นี่
เดี๋ยวให้มันโป้งชาไหม
แม่น นี่ครับพี่น้องโอ้โห โอ้พี่น้อง ยางว่าเห็นยอดนี่พอดีต้นนี้พอดีนะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้โอ้อัวเลยผักหวานพูดนะ เบิ่งพูดนะ โอ้อัวเลย ต้นใหญ่ๆเลยพูดนะ ยอดนี่ อืม กำลัง พอดีเลยนะครับผม เบิ่ง เบิ่งแล้วก็ลิเอาเลย พี่น้อง นี่ เบิ่ง ผักหวานปลากะสิ เป็นแบบนี้นะครับ มาเลยครับมาเก็บผักหวานน้ำหน่อยซะครับ นี่เห็นบ่ มีแต่ยอดพองามเลยกำลังแตกขึ้นมา ยอดใหญ่ยอดน้อย นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ เอาก็ ลีเอาเลย นี่ โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องได้อีก กำหนึ่งพอดีนะครับเบิ่ง ตอนนี้เฮากำลังสีลงเขานะครับพี่น้อง <laughs> กำลังสีหอดรถ ผักหวานกะ ถือว่าได้อยู่นะครับ ได้แกงอยู่ เอาพี่น้องเบิ่ง โอ้เมื่อยแฮง พี่น้องหมุนป้าหมุนตรงไปเด้อพี่น้อง เบิ่งครับผมนี่ทาง ทางลงเขาเฮา เนี่ยมีแต่ปลาไผ่ ปลาไผ่กับปลาต้นผักหวานแบบนี้อยู่ นี่ครับผม โอ้ห่อนแห้ง ดีนะมาแต่เสา ถ้าเป็นมา สวยๆนี่โอ้ห่อนครับนะพี่น้อง มาครับวันนี้หนุ่มน้อยจะข้ามกับสีไปสรุปผลงานกันนะครับผมว่าจะได้หลายวันใดเพราะว่ามากันสามคน มาครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาสรุปผลงานผักหวานกันนะครับเบิ่งพี่น้อง เบิ่งมาใกล้ๆมาใกล้เบิ่งอู้เบิ่งอู้อัวเลยพุ่นน่ะ <laughs> ได้บักหลายเลยพี่น้อง มานำกันสามคนโอ้นี่ยังได้หลายครับพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้อง อันนี้เป็นดอกมันพุ่นน่ะ
นี่บ่เก็บไว้นี่เก็บพอได้กิน
อันนี้บ่เก็บหลายนี่เก็บพอได้กินถ้าแม่นสิเอาหลายนี่มันสิหมดนะพี่น้องมันสิหมดเดี๋ยวคนอื่นสิบ่ได้กินน้ำนะแบ่งไว้ให้กับเจ้ากินน้ำเอาก็เก็บมาพอกินเนาะ อู้ได้ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับผมพอได้แกงใส่เห็ดเฟียงช่วงนี้ไข่มดแดงก็สิบ่ทันได้ออกหลายปานใดเฮาก็พอได้แกงกินนะครับพี่น้องมาครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มน้อยสารคามก็ถือว่าหมานอยู่นะครับผม มื้อแลงก็สิแกงใส่เห็ดเฟียงล่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันนะครับผมพ้อกันคลิปใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ